สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสาวไทยไกลบ้านสวัสดียามมื้อแลงค่ะ
มืดแล้วที่ไม่ยังไม่ไปเก็บอะไร เดี๋ยวไปจับโดนขี้หมาโดนขี้โดนเยี่ยว
มื้อนี้มาเบิ่งปลาโนช ปลาสลม หรือเขาเอิ้นลูกปลาลักประมาณนั้นน่ะ สายพันธุ์เดียวกันกับปลาลัก นี่กำลังสุมไฟรอเวลามืด เราก็จะ
สุมไฟในทรวง
มานี่พนักงานชุดพร้อมใจพร้อมกายพร้อม
โดด
พนักงานเก็บดุ้นฟืน อันนี้ก็พนักงานเก็บดุ้นฟืน
พร้อมค่ะ
ใจพร้อมใจพร้อม
ได้เพราะ
เริ่มปูนี้อีปี้อีปี้
เออนะ
เอาปูหนีบอีปี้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 เจ็บหลาย ปูหนีบอีปี้อีปี้อีปี้
ทำได้ไง
ปูนี้อีปี้อีปี้
คือ
เออแต่ว่า
เป็นเอามา
นี่สามสาวท่ามกลาง
ชอบมากเลยชอบใช้คำว่าสามสาว
รุ มล้อม
สามสาวโอ้ดีใจมากเลยนะไม่ได้ยินคำนี้มานาน
ชอบน้อง
ปลื้มใจมาก
พวกนางๆรู้สึกว่าภูมิใจปลื้มมาก
ก็บอก
หนุ่มๆยืนล้อมรอบ
เราจะสวยก็ตอนกลางคืนไงใต้แสงไฟ
น้องน้องคะน้องไม่ได้เอาเต็นท์มาด้วยเหรอคะ
ป้าดพี่ไก่ เราจะมาปักหลักกันอยู่ที่นี่เอาจริงเอาจังเลยใช่ไหม
นี่บรรยากาศ
ใช่
อากาศดีมาก
อาจจะมืดแหน่เด้อจ้า
แต่ที่นั่งอะมีถ้าจะเอาอะ
อาจจะมืดแหน่เด้อจ้า
มีเหรอที่นั่ง
มี
ลองเบิ่งมื้อนี้มาลองอีกรอบหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วก็มาลองบ่
นั่งเสื่อเลยอ่ะแบบปู
มันก็บ่ได้ผลคือหนาวแต่ได้ยินข่าวเพิ่นหมู่เพิ่นบอกว่าปลามาก็เลยมาลองเบิ่ง
ไป ก็อยู่ข้างๆพี่ไก่ข้าง
รู้ไหมเพราะอะไร
มาเอาบรรยากาศถึงบ่ได้ปลาก็บ่เป็นหยังค่ะบ่ได้เสียเวลาเพราะมันเป็นวัน
ที่ไม่ถือมาเพราะอะไรเพราะเวลาเราเก็บเราเอาขึ้นหลายอย่าง
โทษนะคะ
ศุกร์ค่ะพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ทำงาน
ดิฉันมีอย่าง
รู้
แล้วก็
นี้ค่ะ
ว่าป้าของไม่ดี
นี่กองไฟสุม
ฉันจะเอา
แดงจึ่งขึงเลยค่ะ
ปกติถ้าไม่ใส่ถุงมือไม่ได้แล้วเนี่ยอันเนี้ยใส่ถุงมือเพราะว่า
นี่
โอ้ยแล้วพี่จะปูนั่งได้ยังไงอ๋อ นั่งแค่นั้นโอเคนึกว่าพี่จะปูอย่างนี้เลย
ไม่ได้เลย
ดวงจันทร์เสี้ยว ดวงจันทร์เสี้ยว บรรยากาศ
พอนั่งบนหินเลยอ่ะ
อยู่คลอง
จะนั่งด้วยไหมเดี๋ยว
โฟชฮอกา
ทำไม แล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมไอ้นี่ผ้าไว้ปู เอาก้นไปเนี่ยดูเขา
แค่อยู่
สองสาวนั้นก็วุ่นวายมากกับการนั่งหาที่นั่ง
ลองตัก เขาลองดูก่อน
มีการดิ้นแจ๊กแจ๊กแจ๊กแล้วก็
นี่ สองสาวนั้นก็คือกำลังหาวอขึ้นนั่งค่ะ
อ๋อยังไม่มานั่นน่ะเห็นไหมเขาลองซ้อนดูแล้ว ยังไม่มา
ถุงมือหายไปข้างหนึ่งไม่ใส่
แต่เสื้อนี้ใส่ดีมากเลยเสื้อตัวนี้ พี่ไปซื้อพี่ไปถอยมามันลดราคา50% มันอุ่นว่ะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่ไปคานู้นหรือเปล่า
ไม่ เนี่ยเพิ่งไปซื้อเพิ่งไปถอยมาเดือนที่แล้ว
แล้ว ไก่เอ้ยเสื้อผ้าเนี่ยถ้าไม่ซื้อตอนถูกไอ้ราคาเต็มไม่ต้องมาพูดเรื่องหรอกถ้าไม่ได้เป็นของขวัญจริง
เออไม่ไอ้นี่มันไอ้มัน
เพราะอะไรรู้ไหมแล้วก็ได้ของฟรีราคาต้องถูก
พาไปดูบรรยากาศน้ำไหลเชี่ยวเลย
คือพี่ขับตามมันแบบเหมือนกับว่ามันทำให้เราอุ่นไงเนี่ย
ก็จะมีบางคนแล้วเริ่มตัก
เราลองจับ ข้างในมันตอนแรกพี่นึกว่ามันจะ
ลองเบิ่งมืด
ไม่พี่เพิ่งซื้อพี่เพิ่งมาที่หลังนี่แหละ ไอ้เพื่อนที่ทำงานบอก นี่ดูไอ้ที่เขาขายอะมันดีมากนะ เมื่อวานไม่มาเนี่ย เมื่อวานน่าจะไม่มาไม่เกี่ยวเมื่อวานน่าจะไม่มา
โอ้ my god
อะไรเขาตักกันสี่ทุ่มอะไรขนาดนั้นเลย
รู้สึกเหมือนตื่นเต้น แต่ก็
มันก็
ไม่ตื่นเต้นมาก
เวลามันแป๊บเดียว ถ้ามัน มา
รอเวลาจะรอเวลาติ๊กตอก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 
อยู่เรื่อยๆแล้วมันก็จะน่าเบื่อที่
ตอกติ๊กตอก
มาก็มา
รอเวลา
อ๋อไม่เบื่อหรอกถ้าอากาศประมาณเนี้ย
ตอกติ๊กตอก
ยังนั่งอยู่ได้
มันได้
ติ๊กตอก
ได้
อยู่ก็ดีกว่าทุกปีแล้วเนี่ย
ติ๊กตอก
ไม่แบบว่าไม่มันไม่มันไม่ลม
ปกติลม
เนื้อสะพานนี่ตกค่ำๆมาก็สวยดีบรรยากาศได้
ตอนแรกพี่นึกว่ามันจะเดินขึ้น
บรรยากาศ
พอลงไปดูมันตกไปในน้ำแล้วไง
อากาศวันนี้ไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ เพราะมันไม่มีลม ไม่มีลมก่อกองไฟก็
ไข่ไม่แข็งอยู่แล้ว
อุ่นนิดนึง รอเวลารอเวลา รอเวลาเด้อพี่น้อง
เอาตู้คอนเทนเนอร์มาขนอย่างนั้นเลยเหรอ เอาไปบอกให้เขาตักให้ด้วยนะทำไมอ่ะ เขาแล้วเขาตักให้ไหม เขาประสาทนะ
คนมาแล้วมีคอนเทนเนอร์แล้ว มายืมอันนี้คนอื่นอะไรเงี้ยยืมไอ้
อ๋อมีอย่างนั้นด้วยอีก
ก็มีแหละบางคนก็คิดถึงก็ยืมได้แหละแต่สำหรับเราเราไม่ทำหรอกเพราะว่าคนมาถ้าเขามาตักก็ต้องอันนี้ของใครของมัน
บรรยากาศเหมือนเข้าค่ายลูกเสือ
ใช่ไหม
อืมถ้ามีไส้กรอกอะไรด้วยนะย่างของ
ใช่เหรอ ไม่ใช่เกี่ยวข้าวเหรอ
ไอ้นั่นคนนั้นก็เอาไม้เอาจริงเอาจังนะขึ้นไปไม่กลัวร่วงวันนั้นมันเห็น
เกี่ยวข้าวหน้าหนาว
บรรยากาศได้
อะไรนั่น
เอาซูมเข้าไป ได้นะพี่ไก่บรรยากาศนะ
ได้ชิล
ชิลเนาะ
เออนี่ถ้ามีเก้าอี้นี่นั่งเพลินเลยแหละ
ยังไง อุตส่าห์ปลาอะไรก็ไม่รู้เหมือนปลาขาวบ้านเราเลยดูสิ พี่เขามาเขาเห็น เราเพิ่งขึ้น แล้วก็ปล่อย